เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์มติชนภาพประกอบข่าว แอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนมาครองได้สำเร็จหลังยิงแซงชนะรีลบายาโดลิด 2-1 ในการแข่งขันนัดปิดฤดูกาลเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม แอตมาดริดทีมจ่าฝูงยังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับอริร่วมเมืองอย่างรีลมาดริดทีมอันดับ 2เกมนี้ถ้าแอตมาดริดชนะจะคว้าแชมป์ทันที ออสการ์ ปิอาโนยิงให้เจ้าถิ่นนำก่อน 1-0 ในนาทีที่ 18 แต่ครึ่งหลังอังเคลคอเรียยิงตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 57 หลังจากนั้น 10 นาทีลุยซัวเรสกดประตูชัยให้ทีมตรามีชนะ 2-1 มี 86 คะแนนคว้าแชมป์หนแรกในรอบ 7 ฤดูกาลและเป็นแชมป์สมัยที่ 11 ของสโมสรรวมทั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ฤดูกาลที่แชมป์ไม่ได้เป็นของรีลมาดริดกับบาร์เซโลนา เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์มติชนภาพประกอบข่าว ด้านรีลมาดริดยิงแซงชนะบียาริว 2-1 ที่สนามอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนโดยได้บียาริวขึ้นนำ 1-0 จากเยเรมี ปิโนนาทีที่ 20 รีลมาดริดตามตีเสมอ 1-1 จากคาริมเบนเซม่านาทีที่ 87 ก่อนที่ลูกาโมดริชจะยิงประตูชัยนาทีที่ 90+2 ราชันชุดขาวมี 84 คะแนนจบอันดับ 2 เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์มติชนภาพประกอบข่าว ขณะที่บาร์เซโลนาทีมอันดับ 3 บุกชนะเออิบา 1-0 ได้ประตูชัยจากอองตวนกรีซมันน์นาทีที่ 81